ในกรณีของคุณหมอเนี่ย
อา
เรายังไม่ได้ตรวจพบ
อ๋อ
ว่ามันมีข้อความใดหรืออะไรที่ผิดแต่อีกสองคนเนี่ย มันก็ชัดอ่าคือบอกว่าท่านธรรมนัสทำตัวไม่เหมาะสม
อ๋อ
ก็มันก็มันมีกฎหมายหมิ่นประมาทในการโฆษณาตามกฎหมายอาญามาตราสามสองหกนะสามสองแปดแล้วมันก็มีข้อยกเว้นนะสาม
ครับ อา
สามสองเก้าว่าถ้าคุณติชมด้วยความเป็นธรรม
อา
ถูกไหม อ้าวท่านธรรมนัสเป็นนักการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมวิพากษ์วิจารณ์ได้
เออ
แต่คุณจะไปกล่าวหาว่าท่านทุจริตทำตัวไม่เหมาะสมอย่างนี้ไม่เหมาะในการเป็นผู้นำเอ้ยอย่างนี้คำพวกนี้มันมันไอ้นี่ไหมล่ะ
ผมก็ยึดหลักของผมนะที่ประกาศวันนี้คือถ้าใครฟ้องผมถ้าทุกอย่างเสร็จสิ้นผมฟ้องกลับแน่นอน
ครับ อา
แต่ถ้าสมมุติว่ามันจบแค่นี้ผมก็จบแค่นี้ไม่มีอะไรไม่ผมไม่ได้มากเรื่อง
อา
แต่ผมมีข้อคิดนิดหนึ่งคนที่มีตำแหน่งกับโอเคอย่างอาจารย์เจตหรือคุณบุญยอด
ครับ
ความเป็นนักการเมืองความเป็นเขาเป็นบุคคลสาธารณะ
ครับ
แต่อย่างอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยหรือคุณบุญยอดก็เป็นสื่อหรือเป็นอาจารย์
อา
งั้นใจผมเนี่ยยิ่งเขาเป็นประชาชนนะเราต้องใจใหญ่ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปฟ้องประชาชน
อ๋อ
ฟ้องฟ้องผมผมเป็นนักการเมืองถ้าจะฟ้องแต่คนอื่นเนี่ยเขาเป็นประชาชนอย่าไปฟ้องเขาคุณคุณต้องใหญ่ใจใหญ่กว่าเขาเพราะคุณอาสาประชาชนเข้ามาทำหน้าที่คุณต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็น
อา อ๋อ เหรอ?
เพราะการที่จะแสดงความคิดเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ได้มานั่งด่าคุณไอ้นู้นไอ้นี่ไอ้อย่างนี้อย่างนี้คือเขามันก็พูดในเชิงหลักการว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมนะ